โอ้เยอะเลยนะเยอะเลยใครยังไม่ได้ดูใครยังไม่ได้ดู ไม่กล้าชูมือละสินะต่อไปครับน้องก้าวจ้าอยากให้ก้าวเล่าเรื่องฝากไว้ในกายเธอหน่อยดีกว่าว่าก้าวแสดงเป็นใครอะไรยังไงจ้า
ค่ะก็ก้าวรับบทเป็นไอซ์ค่ะ ไอซ์ก็เป็นแฟนกับแทนในเรื่องค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็จนมาวันหนึ่งแทนเขาก็แนะนำให้ไอซ์รู้จักกับเพิร์ธ
อ่าฮะอ่าฮะ
รักกัน
เออ
นี่เป็นอย่างนี้ ก็เลย วันวันหนึ่งอะไอซ์ก็เลยฆ่าตัวตายค่ะ
อ่าฮะ
แทนเขาก็เลยสืบว่าเออทำไมไอซ์ถึงฆ่าตัวตายแฟนเราแบบเป็นอะไรทำไมฆ่าตัวตายเพิร์ธเขาก็ต้องแบบปกปิดความลับว่าตัวเองเนี่ยเคยกิ๊กกับไอซ์
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อืมนี่ก็ต้องไปตามล่าความจริงกันในภาพยนตร์นั่นเองนะครับผมนะใครอยากเป็นไอซ์บ้างใครอยากเป็นไอซ์บ้าง เฮ้ยเป็นแฟนทั้งสองเลยฉันอยากเป็นไอซ์ เพิร์ธครับนะมาร์ชครับอยากให้มาร์ชเล่านิดนึงว่าในเรื่องแสดงเป็นไงบ้างครับ
อ๋อก็เหมือนที่ก้าวเล่าไปทุกอย่างเลยฮะก้าวน่าจะเล่าครบหมดแล้วครับ
ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะเรื่องนี้เตรียมตัวเยอะไหมกว่าจะแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ได้
เยอะครับเยอะก็ต้องมีการเตรียมทางด้านการแสดงด้วยรูปร่างด้วยเรียนว่ายน้ำด้วยอะไรเงี้ยก็
อ่าฮะ ครับผม
รูปร่างต้องเตรียมเยอะมากไม่เชื่อดูของต่อฮะ
โอ้โห อยากเห็นไหม นี่ไงครับโปสเตอร์ค่ะข้างหลังค่ะเห็นไหมครับ <laughs> อ่ะต่อไปต่อครับเป็นไงบ้างเรื่องนี้